กองทุนคืออะไร ใครควรลงทุน อยากมีเงินเก็บต้องรู้ครับ ก็ขอสรุปตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ ว่ากองทุนเนี่ยคืออะไร กองทุนคือการที่เอาเงินของหลายๆคนมารวมกันกลายเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาเนี่ย จากนั้นก็ให้คนที่มีความรู้และยอมรับได้เนี่ยมาจัดการเงินก้อนนั้นเอาไปต่อยอดหรือลงทุน เพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับคนที่ลงเงินเอาไว้นั่นเองสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ก็ไปฟังกันต่อได้เลยนะ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ไปกดติดตามกันด้วยล่ะ ก็ขออธิบายเรื่องกองทุนแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กองทุนคือการระดมเงินทุนจากนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยจนได้เงินก้อนใหญ่มา จากนั้นก็จะมีบริษัท หรือคนที่จะมาจัดการเงินก้อนนั้นเนี่ยเพื่อไปลงทุนตามที่ได้ตกลงกันไว้ อย่างเช่น กองทุนหุ้นก็จะลงทุนในหุ้น กองทุนตราสารหนี้ก็จะลงทุนในตราสารหนี้ กองทุนต่างประเทศก็จะลงทุนในหุ้นต่างประเทศ กองทุนทองคำก็ลงทุนในทองคำ ซึ่งเมื่อกองทุนได้ทำการลงทุนไปแล้วเนี่ย ในอนาคตก็จะมีผลตอบแทนออกมาเป็นรูปแบบของเงินปันผล หรือมูลค่าของกองทุนที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะลดลงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ที่กองทุนนั้นได้ลงทุนไป โดยผมแนะนำนะครับ เวลาที่เราจะซื้อกองทุนเนี่ยให้เราเลือกกองทุนที่เรายอมรับความเสี่ยงได้นะครับ อย่าเลือกที่ผลตอบแทนสูงสุดเป็นอันขาดนะ เพราะถ้าเกิดผลตอบแทนสูงสุดแต่มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยเจ็บนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถซื้อกองทุนแทนการที่เราจะต้องไปลงทุนเองก็ได้นะ อย่างเช่นการที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ย มันมีทั้งเรื่องขั้นต่ำมีทั้งเรื่องที่แบบว่าต้องไปอ่านความรู้อะไรสารพัดเลยเนี่ย การที่เราลงทุนกองทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ย แทนที่เราจะลงทุนต่างประเทศเองเนี่ย มันก็ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราได้พอสมควรเลยนะครับ กองทุนรวมสำหรับใครบ้าง ผมขอสรุปเลยนะครับว่าใครบ้างที่ควรจะใช้กองทุนเนี่ยในการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนนะครับ โดยจะมีดังนี้เลยนะ คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนมาก่อน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี มีเงินแต่ไม่มีความรู้ การเริ่มต้นแบบไม่รู้อะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลย ส่วนตัวก็จะแนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย ซึ่งจะดีกว่าการลงทุนเองนะ ซึ่งก็บอกตรงเลยนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับว่าให้ไปลงทุนในกองทุนนะด้วยความมั่นใจแล้วก็ไปลงทุนกันเองนะครับ เสียหายกันเยอะมาก แน่นอนนะฮะ ผมก็เป็น <laughs> ทุกวันนี้ผมมีกองทุนเต็มเลย ข้อ2นะ คนที่ไม่มีเวลาในการติดตามภาวะตลาด หรือไม่มีเวลาศึกษาหาความรู้มากพอนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีเวลากับมันนะ จะศึกษามันจะดูแลมันเนี่ย ก็สำคัญทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะคนที่สนใจเล่นหุ้นแนวเก็งกำไร แต่บอกว่าไม่มีเวลาดูหน้าจอเนี่ย มันเหมือนคุณโยนเมล็ดผักทิ้งไว้แล้วเดือนหน้าค่อยมารดน้ำอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ มันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าบางคนเล่นหุ้นมาทั้งชีวิตก็ยัง ไม่ได้กำไรเลยนะครับ ดังนั้นอย่าคิดว่าเราอ่านหนังสือเล่มเดียวจบแล้วเราจะได้หุ้นได้กำไรรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะฮะ บอกตรงนี้ไว้เลยกันนะครับ ข้อ 3 นะ คนที่ไม่มีเงินก้อน หรือเพิ่งเริ่มสะสมเงินทำให้มีกิจจำกัดในการลงทุนหลาย ๆ อย่างนะ อย่างประเทศไทยนะถือว่าโชคดีนะครับที่การซื้อหุ้นเนี่ยขั้นต่ำคือ 100 หุ้นนะหุ้นละ 1 บาท มีเงิน 100 บาทนิดๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้ว แต่ถ้าเกิดซื้อหุ้นตัวละ 50 บาทสัก 10 ตัวเพื่อกระจายความเสี่ยงนะคุณต้องมีเงิน 50,000 บาทเลยนะถึงจะได้ และถ้าเกิดใครสนใจหุ้นกู้หรือตราสารหนี้เนี่ยมักจะมีขั้นต่ำที่ 100,000 บาทขึ้นไปทำให้การกระจายความเสี่ยงในตราสารหนี้หรือหุ้นกู้เนี่ยต้องใช้เงินเยอะมากนะและคนที่อยากลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็จะเจอขั้นคอมขั้นต่ำด้วยนะทำให้ต้องซื้อขายอย่างน้อยๆเนี่ย100,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับถึงจะคุ้มค่าคอมขั้นต่ำข้อ 4 นะครับคนที่ไม่มีความมั่นใจที่จะลงทุนด้วยตัวเองนะกลัวที่ลงทุนแล้วจะขาดทุนเนี่ยการเลือกกองทุนรวมมาช่วยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าจะมีคนมาจัดการให้ทั้งการเลือกหุ้นเลือกหุ้นกู้หรือผลิตภัณฑ์การเงินอื่นๆนะการกระจายความเสี่ยงหรือระบบการลงทุนที่มีแบบแผนนั่นเองก็ประมาณนี้เลยนะครับว่ากองทุนเนี่ย คืออะไรและกองทุนเนี่ยเหมาะกับใครนะครับก็หวังว่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกท่านได้นะ ส่วนตัวผมก็แนะนำนะครับว่าถึงคุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะการมีกองทุนไว้สักบางส่วนเนี่ยก็น่าจะดีกว่าที่จะทำเองทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับให้เราดูใน playlist หรือว่าดูท้ายคลิปได้เลยนะใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะครับจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคลิปนะแล้วก็ตอนนี้มีเพจปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย